โครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำริสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี สวนพฤกษศาสตร์โรงเรียนมหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเล็งเห็นถึงความสำคัญของการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช พระองค์ทรงเริ่มงานพัฒนาและอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและความหลากหลายทางชีวภาพตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสาม โดยระหว่างเสด็จแปรพระราชฐานณพระราชวังไกลกังวลหัวหินทรงทอดพระเนตรเห็นต้นยางนาที่อำเภอท่ายางจังหวัดเพชรบุรี ทรงมีพระราชดำริที่จะสงวนป่าต้นยางนาไว้ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่ ทรงปกปักต้นยางนา หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ต้น และพันไม้จากภาคต่างๆทั่วประเทศ ทรงให้ปลูกอนุรักษ์ไว้ที่สวนจิตรลดา เพื่อเป็นที่ศึกษาของนิสิตนักศึกษา ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ทรงเปิดอาคารห้องปฏิบัติการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อในสวนจิตรลดา ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ทรงให้มีการอนุรักษ์พันธุกรรมหวายชนิดต่างๆที่จังหวัดตรัง และทรงมีพระราชดำริให้มีสวนสมุนไพรในโครงการสวนพระองค์ ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีได้ทรงสานพระราชปณิธานต่อโดยมีพระราชดำริให้มีการอนุรักษ์พืชพันธุ์ของประเทศไทยโดยพระราชทานให้มีการพัฒนาจัดตั้งธนาคารพืชพันธุ์ขึ้นในสวนจิตรลดาในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก และจัดตั้งโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำริสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีขึ้น โครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำริได้มีแนวทางการพัฒนาดำเนินงานแบ่งเป็นสามกรอบมีแปดกิจกรรมอย่างชัดเจนคือ กรอบที่หนึ่งการเรียนรู้ทรัพยากรธรรมชาติแบ่งออกเป็นกิจกรรมที่หนึ่งกิจกรรมปกปักพันธุกรรมพืช กิจกรรมที่สองกิจกรรมสำรวจเก็บรวบรวมพันธุกรรมพืช กิจกรรมที่สามกิจกรรมปลูกรักษาพันธุกรรมพืช กรอบที่สองการใช้ประโยชน์แบ่งออกเป็น กิจกรรมที่สี่กิจกรรมอนุรักษ์และใช้ประโยชน์พันธุกรรมพืช กิจกรรมที่ห้ากิจกรรมศูนย์ข้อมูลพันธุกรรมพืช กิจกรรมที่หกกิจกรรมวางแผนและการพัฒนาพันธุ์พืช กรอบที่สามการสร้างจิตสำนึกแบ่งออกเป็น กิจกรรมที่เจ็ดกิจกรรมสร้างจิตสำนึกในการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช และกิจกรรมที่แปดกิจกรรมพิเศษสนับสนุนการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช มหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์ตระหนักถึงความสำคัญและประโยชน์ที่จะเกิดขึ้น จากโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำริ จึงเริ่มจัดการการดำเนินงานและแต่งตั้งคณะกรรมการจัดการโครงการสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียนขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง จากนั้นในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ได้รับพระราชทานป้ายสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด มหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์แต่งตั้งผู้ช่วยศาสตราจารย์เลอพงษ์ชูเทพเป็นผู้ประสานงานโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ต่อมามหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์แต่งตั้งอาจารย์ดอกเตอร์พิชัยใจกล้าเป็นผู้อำนวยการโครงการสวนพฤกษศาสตร์ตั้งแต่วันที่ เก้า กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เป็นต้นมา ภายใต้ปรัชญาที่ว่า ศึกษาทรัพยากรไทยภูมิปัญญาไทยอนุรักษ์และใช้ประโยชน์อย่างยั่งยืน วิสัยทัศน์ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์เป็นหน่วยงานที่ร่วมสนองพระราชดำริโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำริสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีอย่างต่อเนื่องและมีประสิทธิภาพ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์ได้เริ่มดำเนินงานโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำริภายใต้สี่กิจกรรมคือ หนึ่ง กิจกรรมสำรวจเก็บรวบรวมพันธุกรรมพืช ได้จัดให้มีโครงการสำรวจพันธุกรรมพืช สัตว์ และจุลินทรีย์ ในพื้นที่อำเภอลับแลและอำเภอเมือง จังหวัดอุตรดิตถ์ในรัศมี ห้าสิบ กิโลเมตร สอง กิจกรรมอนุรักษ์และการใช้ประโยชน์พันธุกรรมพืช แบ่งออกเป็น โครงการศึกษาความหลากหลายทางชีวภาพและกายภาพ โครงการศึกษาจำแนกพันธุ์พืชในท้องถิ่นในรูปแบบลายพิมพ์ ดี เอ็น เอ โครงการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อสมุนไพรเพื่อการอนุรักษ์และการใช้ประโยชน์ สาม กิจกรรมสร้างจิตสำนึกในการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช ได้จัดให้มีกิจกรรมงานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน สี่ กิจกรรมพิเศษสนับสนุนการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชแบ่งออกเป็น กิจกรรมงานพิพิธภัณฑ์พืช โครงการพัฒนาการสอนหลักสูตรในรายวิชาพืชพันธุ์เพื่อชีวิตและวิชาสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน โครงการศึกษาลักษณะทั่วไปของพันไม้และจัดทำหนังสือพันไม้ในมหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์ โครงการจัดอบรมและประกวดจัดสวนถาดและการวาดภาพทางพฤกษศาสตร์ สวนพฤกษศาสตร์โรงเรียนมหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์ งานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียนเป็นสื่อดำเนินการจัดการเรียนรู้พืชพันธุ์และสรรพสิ่งโดยรอบตามแนวปรัชญาการสร้างนักอนุรักษ์เรียนรู้ตามแนวทางงานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียนสามารถใช้ทุกสิ่งทุกอย่างที่มีอยู่ในโรงเรียนเพื่อการเรียนรู้โดยมีพืชเป็นปัจจัยหลักชีวภาพต่างๆเป็นปัจจัยรองทรัพยากรธรรมชาติที่เป็นกายภาพและปัจจัยเสริมและทรัพยากรอื่นๆเป็นปัจจัยประกอบ การดำเนินงานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียนมีการเรียนรู้ตามองค์ประกอบสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียนและสาระการเรียนรู้ห้าองค์ประกอบดังนี้ องค์ประกอบที่หนึ่งการจัดทำป้ายชื่อพันไม้ หลักการรู้ชื่อรู้ลักษณ์รู้จัก องค์ประกอบที่สองการรวบรวมพันไม้นำเข้าปลูกในโรงเรียน หลักการคลุกคลีเห็นคุณสุนทรี องค์ประกอบที่สามการศึกษาข้อมูลต่างๆหลักการรู้การวิเคราะห์เห็นความต่างรู้ความหลากหลาย องค์ประกอบที่สี่การรายงานผลการเรียนรู้ หลักการ รู้สาระรู้สรุปรู้สื่อ องค์ประกอบที่ห้าการนำไปใช้ประโยชน์ทางการศึกษา หลักการนำองค์ความรู้ที่เป็นวิทยาการเผยแพร่เพื่อให้เกิดองค์ความรู้ใหม่
มหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์ได้ร่วมสนองโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง เป็นต้นมา เป็นที่น่ายินดียิ่งว่ามหาวิทยาลัยได้ร่วมสนอง เพื่อมุ่งเน้นให้นักศึกษาคณาจารย์ เจ้าหน้าที่ในมหาวิทยาลัยตลอดจนประชาชนทั่วไป ได้มีส่วนร่วมในโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช ครับ อีกอย่างหนึ่งมหาวิทยาลัยก็ สนองโครงการนี้โดยมุ่งเน้นให้นักศึกษาได้เรียนวิชาพืชพันธุ์เพื่อชีวิตและวิชาสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน ซึ่งจะเป็นประโยชน์อย่างมาก ดังนั้นโครงการนี้มหาวิทยาลัย จะต้องดำเนินงานต่อไปเพื่อ ตามวัตถุประสงค์ของโครงการขอบคุณครับ
วันนี้มหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์ได้รวบรวมอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันมากมายและทรงคุณค่า เป็นแหล่งเรียนรู้ที่ซ่อนความลับของธรรมชาติไว้ ท้าทายและรอคอยผู้รู้ให้เข้ามาศึกษา ค้นคว้า วิจัย ค้นพบ และสร้างสรรค์ประโยชน์จากทรัพยากรอันสูงค่าเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีของสมาชิกในสังคม ดังนั้นภายใต้ความตั้งใจของทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง ผลลัพธ์การดำเนินงานของโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำริและงานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียนมหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์ได้งอกงามและเติบใหญ่ขึ้นตามลำดับทั้งมิติขององค์ความรู้และบุคลากรมหาวิทยาลัย มหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์พร้อมที่จะสนองโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริสืบต่อไป